โอเคครับท่านผู้ชม เราอยู่กับคุณ โอ อาร์ ดี ครับ คุณ โอ อาร์ ดี เนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดเทพม้าซ้ายนะครับ เขาเก่งมากเลย โอเค ไปครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนแผนครับ เราเปลี่ยนแผนแล้ว ไปครับผม ไป ไปครับ ขึ้นไปเลย ตรงๆ กินครับ ไปครับ ดันขึ้นไป โอเค ลองไงดี เออฮะ ไป เราไปตอนนี้ กินครับผม โอเค ไปครับ ตอนนี้ ไป ม้วนครับ ไป อืม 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 กินตัวนั้น กินตัวนี้ กินตัวนู่น ไปครับ มาหมุนมาก่อน ไป หยุดฝั่งนี้ อะไร ต่อนะ มาสิ กินมาสิ ไม่กินเบี้ยหายนะ อ่า เขาต้องกินนะครับ ไม่กินเขาเบี้ยหาย ใช่ เนี่ยแหละวิธีจัดการม้าซ้าย เราต้องจัดการกับไอ้เบี้ยตัวนี้เขาก่อน ใช่ พอเบี้ยเขาหมดเนี่ยก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้ว ใช่ เม็ดเนี่ยคือตัวล่อเขานะครับ ถ้าเขากินเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้แท่นหมาก อ่า เขาก็มากินตัวนั้น ไปครับ อีกรอบอีกนะ เราก็ถอยมา เดี๋ยวเราจะเอาเรือไปจัดการอีกลำหนึ่ง ซึ่ง เอ่อ ไปครับ กระทับขุนดีกว่า อืม กระทับขุนนะครับ โอเค ไปครับ ม้วนเลย ม้วนไปเลย อย่างนี้ครับ มาเขาต้อง เอ้ย เรือเขาต้องหนีแล้วล่ะ คิดว่า หนีว่าไม่หนี ไม่หนีขังนะ ไม่หนีขังนะเว้ย ไปครับผม ขึ้นไปเหมือนเดิม คือถ้าเรือเราออกได้เนี่ย เขางานยุ่งนะครับ งานงอกแน่นอนเลย เขาต้องพยายามแหย่ๆ ไม่ให้เรือเรา เอ่อ ไม่ให้เรือเราออกนะครับ เพราะว่าถ้าเรือเราออกเนี่ย ก็คือเขาจะมีปัญหาแน่นอน โอเค ไปครับ เอาเรือกดมาไว้ อืม สวยจัง ไป ดันครับ อืม ถอนม้าแล้วครับ อันนี้คือ เดี๋ยวเราถอน เอ้ย เดี๋ยวเราจะถอนเม็ดนะ แต่ว่าเราหลอกล่อ หลอกล่อเบี้ยเขาก่อน ใช่ เนี่ย เราถอนมาแล้ว เพราะว่าเขาทิ่มปิดอย่างเงี้ยก็ ไอ้นั่นเราอยู่แล้ว ใช่ เพราะว่าเบี้ยเห็นไหมครับ เบี้ยเขาแบบว่ามันกองกันเองอะ ใช่ เดี๋ยวเรากระจัดกระจาย เอ้ย เดี๋ยวเราจะกระจายกระจายนั่นแหละ อือฮึ เดี๋ยวเราลองเอาเม็ดเนี่ยไปต่อเขาฝั่ง ฝั่ง เอ่อ ฝั่งขวาเลยนะครับ ประมาณนี้ โอเค อะไร จะมากินเหรอ ไม่ให้กินครับ เรางก นี่ มาขึ้นป้อม เอาไง จะ เรือเราจะหนีแล้วนะ เรือเราจะออก ออกแล้วนะ จะทำไงกับเรือเรา เดี๋ยวเรือเรา เดี๋ยวเรือเราออกได้เนี่ย เขาจะเริ่มยุ่งแล้วนะครับ เพราะว่า กองกำลังของเขาเนี่ยมัน ไอ้นี่ไง เออ เนี่ยเรือเราจะออกแล้วเนี่ย เห็นไหม พอเรือเราออกแล้วเนี่ย เขาก็จะเริ่มยุ่งแล้ว เช่น เริ่มมาตานี้ครับ นี่จะกินเบียร์เขาแล้ว เขาก็จะได้อย่างนั้นนะครับ ซึ่งเรานี่ไปเลยขึ้นข้างบน อ่า เขาพยายามขังเรือนะครับ ซึ่ง ทำอะไรไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราจะรีบไปนะ โอเค มงเม็ดก็ มงเม็ดเขามา เรามาตานี้ดีกว่า เออ ถ้าเรากินเราตายไหมเนี่ย เรือเราตายปะ อยากรู้จัง อ่ะ ลองดู เดี๋ยวต้องเอาคนรีบขึ้นไปช่วยนะครับ ตายปะ ไม่ตายนะ เออ ยังไม่ตาย ฮ่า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  เอาสิ ฮ่า เราหงายตรง เออ เราลุกตัวนี้ได้ครับ อืม คุณเขาต้อง ทัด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  หนีไปไกล ไป โคนบูแล้ว ได้เวลาโคนบู ถ้าคนเขาถอยเราหงายเบี้ยนะครับ แต่ถ้าคนเขากินเราก็กินไปเลย คนจะบูแบบดันรัวๆแล้ว ใช่ เพราะว่ามงม้าลงเรือเขาแบบว่าติดกัน แออัดอยู่งั้น อ่า เขาก็พยายามจะ ขังเรือเรานะครับ ซึ่ง ขังไปเถอะ เราจะกินเบี้ยเขาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะบุกแบบรัวๆนะ เดี๋ยวมาขึ้น เขาน่าจะต้องถอยเม็ดไปป่ะ ถอยเม็ดไป อ่ะ ประมาณนั้น ทำอะไร เขาจะทำอะไร ไปแล้วครับ ม้าไปละ เดี๋ยวเราจะเอาม้ากินนะครับ เขาเริ่มคิดหนักละ เฮ้ย จะทำอะไรกันเนี่ย เฮ้ย มีแผนอะไรหรือเปล่า มีแน่นอนอยู่แล้วครับ แผนเนี่ย ใช่ มีอยู่แล้ว ไป ไปอีกตัวหนึ่ง ต้องกินแล้วล่ะ เขาจะต้องกินแล้วแหละ กินครับ ไปครับ อืม ทำอะไร เขากินเราไม่ได้นะครับ เขาอาจจะมาฟันโคนเรา แต่ว่าโคนเรามันขึ้นไปเต็มไปหมดเลยอ่ะ ดันแบบดันสุดๆ อะไร เขากินตัวนั้น เราก็กินตัวนี้สิครับ เราเอาม้ากิน เราฉลาดนะ เราไม่ยอมเอาเบี้ยกินหรอก เดี๋ยวเรือเขาดันได้ เอาไง เอาไง เฮ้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  หนึ่งดอก เอาก่อนเลย โคน กินแม่งก่อนเลย เราบุกโหดเห็นไหม ท่านผู้ชมครับ อยากเห็น <laughs> เฮ้ย ทำไมไปกินตัวนั้นน่ะ กินดีครับ ถ้า เอ่อ เขาดูท่าทางเขาจะไม่ไหวแล้ว เขารู้สึกแบบ อืม เรารู้อีกทีแบบเขาพังแล้วนะครับ ประมาณนี้ ใช่ เขาแบบเก็บกดแล้ว อ่ะ เราไปตรงนี้ เอาไงครับ เอาไง เขาจะต้องแบบเดิน เพราะว่าเราเดิน เอ่อ เราลุกอีกทีหนึ่งเขา เขาเสร็จแล้ว ใช่ เอาไง อา เราแหย่ ๆ เขาดีไหม เออ เราขอแหย่เขาหน่อย แหย่ครับ นี่ เอาไง เออ ขอลุกกินเรือหน่อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้จูอยู่กับคุณ โอ อาร์ ดี True นะครับ โอเค เขาเนี่ยถือว่าเล่นม้าซ้ายเก่งมากนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องจัดการก่อนไอ้พวกม้าซ้ายเนี่ย วิธีจัดการก็คือจะต้องทำลายเบี้ยแม่งก่อนเลยอย่างงี้ครับ อืม คือแม่งทิ่มก่อนเลย คือชิงทิ่มก่อนเลย ให้เขาม้าซ้ายไม่ได้เนี่ย ม้าซ้ายเขากระจายหมดแล้วตรงเนี้ย แผนพังหมดแล้วเนี่ย โดนกินกระจุยกระจาย เรียบร้อย เห็นไหมครับ ประมาณนั้น อืม เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวมาซ้ายเหรอ มาซ้ายเหรอ มาสิ มาซ้ายก็มาสิ ประมาณนี้ โอเค ไปครับ ไปครับ ไปครับผม เราจะทิ่มม้าเขานะครับ ม้าเขาต้อง ต้องถอยไปตรงๆนะ ซึ่ง ซึ่งเขาก็จะถอยบังตาเรือเขาอยู่ดีนะครับ ซึ่งเรียบร้อยเบี้ยเขาฟรีแน่ๆครับผม อ้าว ไอ้ว่า เขาใจใหญ่ครับ คือเขาปล่อยกินม้าเลย ซึ่งมันก็ เฮ้อๆๆ โดนดันครับ ควรทำไงครับพี่ อืม คนน่าจะกระจายครับ อ้าว ไอ้ยา เขา เขาให้เรากินเลยเว้ย คิดว่าเขาคงจะให้เรากินแล้วเขาจะมากินเรือเรานะครับ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วของระดับนี้ กินไปเลย เฮ้เฮ้เฮ้ ม้าเราผูกทันนะครับ เป็นไง จริงๆเราแค่แค่จะเอาม้าขึ้น แต่ว่าเพื่อที่ม้าเราจะไปผูก เออ อันนี้ถ้าเรากินนะครับ ก็คือเขาจะเอาม้าเนี่ยมาดัน ซึ่งเรารู้ไง เออ เราทิ่มอย่างนี้ดีกว่าครับ แบบขัดแข้งขัดขาม้าเขาไง ม้าเขาจะได้เดินไม่ได้ อย่างนี้น่าจะดีกว่านะครับ โอเค เร็ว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  เรืออีกลำ เร็ว รีบออกคลอง อ้าว เดี๋ยว เผลอๆจะมากงมากิน ต้อง โอ้โอเค เฮ้ย อย่างนี้ดีกว่า แหม หน้าขุนมันน่าสนใจ ลุกครับ <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าเม็ดฟรีนะครับผม ฟาดแม่งเลย นี่กินแม่งเลย เม็ดฟรี โคนกำลังจะฟรีตามนะครับ อะไร ไม่ให้กินครับ เรางก เฮ้ย เดี๋ยวท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหม ท่านผู้ชมรู้สึกว่าเราสามารถลุกกินเรือก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวเกะกะเขาก็คือตัวโคน เราแหย่โคนเขาหน่อยดีกว่า อ่า เราแหย่โคนเขาหน่อยครับ เขาเอาตัวนี้มาป้องกันนะครับ ซึ่ง ไปครับผม เดี๋ยวเราจะเอาม้าขึ้นไปอีกตัวนะครับ อะไร เราจะเอาม้าขึ้นไปอีกตัวอย่างนี้ เราจะไปกินโคน เขากำลังคิดแล้ว เฮ้ย แม่ง แย่แล้ว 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 ทำไง กินมาเลย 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 เออ ท่านผู้ชมครับ มันจะจนไหมนะ ท่านผู้ชมอยากเห็นผมลุกกินเรือป่ะ ลุกกินเรือครับผม ไม่ว่าจะยังไงเรือก็ต้องโดนหม่ำ เพราะว่าเราจะลุกกินเรือสักอย่าง กินแม่งเลย กินครับผม โอเค เมื่อกี้ก็คือเป็นแผนการจัดการม้าซ้ายนะครับ เพื่อนๆเอาไปเล่นก็ได้นะ ก็คือเราจะต้องจัดการเบี้ยเขาก่อนครับ ประมาณนั้น อืม โอเค เขาต่อ เขาต่อเลยนะ โอเค ซึ่งก็ต่อครับ กินไปเลย พวกเราเยอะ ประมาณนี้นะครับ อ่า ไหนดูซิ ไหนดูซิ อันนี้เรา เราชนะแล้วหรือเปล่าเนี่ยท่านผู้ชม เนี่ย ลูกนี่ ตูม อ๋อ ยังว่ะ แม่งมีอีกรูหนึ่ง เออ เขาหนีได้เว้ย แต่เขายอมแพ้ อ่ะ มาใหม่ก็ได้